Hello everyone everywhere สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนทุกหม่องทุกบอนครับพอๆกับลุงอ้วนจากช่องลูกอีสานพากินพาเที่ยวอีกแล้วครับ กับบรรยากาศยามมื้อแลงครับ มา มื้อนี้เป็นเมนู จุช็อตพี่น้อง <laughs> จุช็อต ผ้าขี้ริ้วผ้าขี้ริ้วพันตับแล้วก็ นี่ครับ แล้วก็ช็อตนะครับ มีน้ำจิ้ม เนี่ยน้ำจิ้มขมๆ เดี๋ยวลุงอ้วนเดี๋ยวน้ำจิ้มนี้ราดเส้นในแก้วช็อตนะครับเนาะ อ่ะ นี่ครับราดลงไปเลย เป็นน้ำจิ้มขมนะครับ ดี อ่าลุงอ้วนเอาไปต้มแล้ว ใส่ไป ครับใส่ไป จูด ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินเนื้อบ่กินดิบนะครับ อ่ะเป็นเมนูจานให้ตาม เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ขอมา เมนูที่กำลัง อ่าได้รับความนิยมในช่วงนี้ จุช็อต อ่ะ อ่ะลุงอ้วนลุยเลย บ่ต้องเว้าหลายอย่างห้าง ครับ อืม ขมอำลำ มื้อนี้ได้เนื้อ สดๆเลยครับ เนื้อวัว เนื้อสันใน ตับผักขี้ริ้ว ผักอะ คุ้นหูคุ้นตาดีครับ คุ้นหูคุ้นตาดีเนาะ ผักกับ อืม อืมพี่น้อง รสชาติก็ ออก ขมอำลำครับเพราะว่าเป็นน้ำจิ้มขมครับ เนื้อสันใน ตับ ผักขี้ริ้ว แล้วก็ลุงอ้วนมาหั่น ใส่กันสามอย่างครับในช็อตแก้ว นะครับ มา ลุยต่อ กระเทียม ลูกโดด ใส่ลงไป อืม คลิปที่แล้วจัดอึ่งช็อตไป <laughs> ก็จริงๆ กับบ่มีอย่างไรครับพี่น้อง แค่ ความแตกต่างนิดหน่อย เอาเนื้อมากินในช็อตก็คือ ก็เพิ่มอรรถรส อีกแบบหนึ่ง อืม อืม ผักแพรว ส่วนใหญ่ผักที่ใส่ เป็นผักซอยจุทั้งหมดเลยครับ เนื้อแบบนี้ ต้องกินกับแจ่วขม กินกับลูกโดด อืม ผักขี้ริ้วเนื้อ แล้วก็ตับ คนคนหนึ่งหน่อย อ่ะ เรียบร้อยแล้ว อืม เมื่อเท่านั้น มื้อนี้ ฝนตกลิ้นพี่น้อง อืม บรรยากาศเดิม ทุ่งนาใต้ตีนเขา วนเติมอีก โอ้เผ็ดลูกโดดพี่น้อง อืม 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 จวดจ้าด ได้เนื้อมา งามๆพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้ก็ ทั้งหมดกี่ช็อต สิบ นี่สี่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไป แซ่บๆกันพี่น้อง อ่าของแซ่บแล้วแต่ผู้มัก ตรงไหนก็คนที่บ่มักก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ พูดถึงขั้นเนื้อสดเนี่ย มันมีกลิ่นสาบแห้งครับ หวาน เนื้อเพิ่งขาใหม่ๆ งวนเพิ่มอีก อืม กินเนื้อกินผักหลายๆ เอาต่อ ดีขมอำลำ อืม อืม เมื่อเท่านั้น ฮะ ช็อตละคำ อืม นี่แม่น้ำมีตับอยู่ อืม เอาพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ เอามาฝากพี่ตอนน้องครับ จุ๊ช็อตครับ ผักขี้ริ้วพันตับแล้วก็เนื้อสด นะครับ ก็มีอยู่ สิบช็อต <laughs> ล้วนเลยกินได้แค่อิ่มนะครับ เอามาฝากพี่ตอนน้องแซ่บๆคือเก่าครับ สำหรับสายจุ สายเนื้อที่ชอบนะ อ่ะนี่ครับ กะจังไหนก็ ต้องขอโทษขออภัยอีกที่หนึ่งนะครับเนาะ สำหรับคนที่บ่ชอบเนื้ออ่ามื้อนี้ลุงอ้วนก็จัดเป็นช็อตมาถือว่า เป็นรูปแบบหนึ่งของการกิน นะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากหรอกแต่มันการเป็นการเพิ่มอรรถรสในการกินแค่นั้นแหละ แต่มันอยู่ที่เนื้อครับถ้าเนื้อดีเนื้อสด มันก็แซ่บ กินแล้วก็แซ่บน้ำจิ้มถึงนะครับผักถึงเนี่ยหลายๆอ่ะสำหรับคนที่เดินทางกับลุงอ้วนมาถึงช่วงสุดท้ายก็ นี่นะครับอย่าลืมคอมเมนต์คุยกันข้างล่างเลยนะครับแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องครับที่เมตตาให้เกียรติติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบครับหากการแพร่กันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ลุงอ้วนเด้อครับช่องลูกอีสานพากินพาเที่ยวทั้ง Facebook Fanpage แล้วก็ทาง YouTube ครับ สำหรับวันนี้จากลากันด้วยบรรยากาศอย่างนี้อย่างนี้นะครับ ข้างหลังลุงอ้วนเป็นตีนเขานะครับอันนี้ ทงหน้าแล้วก็ถัดไปก็เป็นตีนเขา นะครับเพิ่นกำลังสิเฮ็ดหน้าช่วงนี้ฝนตกอ่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม ปูนปูน